สวัสดีเจ้า ป้อแม่ปี้น้อง เจ๊านี้นะเจ้า ข้าเจ้ากับแม่หือทันนะเจ้า จะมายำหน่อไม้ไร่ ก่ำลังแกะกั๋นนะเจ้า เดี๋ยวมาผ่อนะเจ้าว่าจะเยียะอันยำหน่อไม้เปิ้นใส่อะหยังกั๋นพ่องนะเจ้าเนาะ ต๋อนนี้ข้าเจ้าขอแกะหน่อไม้ก่อนต่อกั๋นนะเจ้าเนาะ หน่อไม้อะหยังก็บ่ลำเต้าหน่อไม้ไร่เอ้ยเจ้า มันหอมมันหวานเอ้ยเจ้า มันเส้น มันเป๋นเส้นเอ้ยเจ้า มันบ่ยุ่ยเอ้ยเจ้า มันบ่เละเนี่ย เส้นมันจะเมอะเอ้ยเจ้า มันจะชอบชอบเจ้า ป้อแม่เนี่ยนะ เนี่ยเจ้า อันนี้หน่อไม้หวาน ไม้หวานเดี๋ยวเฮาจะแกะกับเจ้า นี่นะ หน่อไม้หวาน ใส่หน่อไม้ไร่ เดี๋ยวเฮาไปล้างก่อนนะเจ้า อันนี้ไปล้างก่อน เจ้า ใช้วิธี แค่หื้อเป๋นเส้นๆ เจ้า หน่อไม้ อันนี้เรียบร้อยเจ้า ถ้าอันนี้เรียบร้อยปุ๊บ อันนี้ก็ต้องมาอี้ต่อเจ้า ก่ำลังแหกหน่อไม้นะเจ้า เอาอันขนเม่นนะเจ้า ขนเม่นเนี่ย โอ้ ขนเม่นนี่ น่าจะประมาณ 30 กว่าปี๋แล้วเนาะ สมัยข้าเจ้าเป๋นละอ่อนเจ้า อ่อนประถมมาแล้วแม่เนาะ น่าจะ 30 กว่าปี๋แล้วเจ้า ขนเม่นนี่นะ แข็งแรงเจ้า ทนทานขนาดเลย น่าจะ 30 เกือบ 40 เกือบ 30 กว่าปี๋แล้วเนาะ คำเดียวข้าเจ้าก็ 40 ปลายแล้วเจ้า 40 ต้นๆ ละ เจ้า ใจ๊หน่อ ใจ๊เนี่ยเจ้า แหกหน่อไม้เจ้า แล้วจะยำตรงเนี้ยเจ้า ก่ำลังจะต๋ำน้ำพริกนะเจ้า ต๋ำพริกยำหน่อไม้เนาะ ต๋อนนี้เฮาใส่หอม ใส่จะไคร้ลงไปนะเจ้า นี่ในครกเจ้า ใส่พริกลงไปนะเจ้า พริกนี่เป๋นพริกตี้เฮาจี่แล้วนะเจ้า จี่แล้วแล้วก็เอาเปียกออกเนาะ เปียกมันดำๆ เจ้า เวลาโดนความฮ้อนมันจะดำเจ้า มีหมากาด มีหมากแลบนะเจ้า ใส่หมากาด กาดสดๆ เจ้า กาดใหม่ หมากแลบงามงาม ปุ๊กเลย กะปิจี่นะเจ้า อันนี้จี่เรียบร้อยแล้ว ใบขิงนะเจ้า ซอยเรียบร้อยแล้ว ขาดบ่ได้คือใบขิงนะเจ้า เวลายำหน่อไม้นี่ เปิ้นว่าจู้กั๋นเนี่ยนะ มันไปจู้มันเนี่ยนะ ของลำก็ต้องใส่อันเนี้ยเจ้า ใบขิงเนี่ยเจ้า ต้องใส่ใบขิง ต้องใส่หมากแลบนะเจ้า ยำหน่อไม้นะ ขาดบ่ได้เลยเด้อ เอา ก่ำลังจะเอาหน่อไม้ลงโซะนะเจ้า โซะในครก โซะนี่คือต๋ำแบบเบาๆ เจ้า คลุกเคล้า คลุกเข้ากั๋น ต๋ำแบบเบาๆ คลุกเคล้า คลุกเข้ากั๋นนะเจ้า กำว่าโซะนี่นะ <laughs> ถ้าต๋ำแฮงเจ้า โซะแฮงเจ้า ถ้าโซะแฮง หน่อไม้ก็จะแหลวเจ้า หน่อไม้มันก็จะแหลว ก็จะกิ๋นลำเนาะ มันจะบ่เป๋นเส้น นี่เป๋นฮ้องโซะเจ้านี่นะ ถ้าต๋ำนี่ก็ตุ๊บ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 เนี่ยเจ้า ต๋ำแฮง ต๋ำหื้อแหลวไปเลยอะ อันนี้คือโซะ เบาๆ เบาๆ เนี่ยเจ้า เรียบร้อยนะเจ้า ยำหน่อไม้ เดี๋ยวคุณตามาบอกว่าตะกี้ว่าหื้อคั่วงาดำงาขาวเข้าใส่ตวยเจ้า มันจะหอมเลยเจ้า เดี๋ยวไปคั่วงาเข้าใส่ตวยนะเจ้าเนาะ สูตรของคุณตาเจ้า คุณตามักงา <laughs> มักงาดำ <laughs> คั่วงาใส่ยำหน่อไม้กั๋นนะเจ้า งาขาวสักหน่อย คุณตาเปิ้นมักงาเจ้า เยียะกำกิ๋นอะหยังหื้อใส่งา ตาบอกว่าเป๋นยาตวยเจ้า นอกจากจะเยียะหื้อกิ๋นลำ หอมลำ เพิ่มรสชาติ แล้วก็มันเป๋นยาตวยเจ้า ใจ๊ไฟอ่อนๆ คั่วเจ้า ถ้าใจ๊ไฟแฮงก็จะไหม้ กลิ่นเริ่มหอมละ งาเริ่มลอบแลบลอบแลบเอ๊ะนะเจ้า ดังลอบแลบลอบแลบ แล้วก็เริ่มสีน้ำตาล เริ่มใจ๊ได้แล้วเจ้า อันนี้ปิดไฟได้ละ งาเสร็จแล้วนะเจ้า โรยใส่เลย เจ้า โรยใส่เลย ต๋ามมัก ใส่หมดเลยเนาะ เพราะว่าเป๋นยาเจ้า เป๋นยา แล้วก็อันเนี้ยคืองาเฮาปลูกเองในบ้านเจ้า คุณยายปลูกไว้ ได้กิ๋นในครัวเรือนเองเจ้า ต้องเซาะต้องหาละ แล้วก็ปลอดสารพิษตวย ปลอดภัยเจ้า สะอาดตวยเจ้า เดี๋ยวได้กำกิ๋นเฮานะเจ้า ยำหน่อไม้ ยำหน่อไม้นะเจ้า ยำหน่อไม้ใส่งานะเจ้าเนาะ เรียบร้อยนะเจ้า เดี๋ยวเฮาจะดาข้าวเนาะ ใส่ขันโตกกิ๋นข้าวได้แล้วเจ้า เจ้า ป้อแม่ปี้น้องมากิ๋นข้าวตวยกั๋นนะเจ้า ยำหน่อไม้ไร่เจ้า ใส่งา งาคั่วเจ้า งาขาวงาดำคั่วนะเจ้า อันนี้เยียะแล้วนะเจ้า เยียะแล้ว ลำขนาดเจ้า น่ากิ๋นขนาด อันนี้แก๋งผักปังเจ้า เก็บสดๆ จากในสวนของเฮาเนี่ยเจ้า แก๋งอุ่นๆ ฮ้อนๆ นะเจ้า เอากับปลาทู ปลาทูเค็มทอดเนี่ยเจ้า แล้วมีไก่ทอดเจ้า อันนี้ของลุงบ่าวเจ้า เดี๋ยวเจ๊านี่เฮามากิ๋นข้าวงายตวยกั๋นนะเจ้าเนาะ ข้าวงายก็คือข้าวเจ้านะเจ้า <laughs> ข้าวงายก็คือข้าวเจ้านะเจ้า ฝากทุกท่านนะเจ้า กดติดตามช่องของคนเมืองเหนือ Family ตวยนะเจ้า กดไลก์ กดแชร์นะ กดติดตาม แล้วก็ฝากช่องของคนเมืองเหนือ Family นะเจ้า อยู่ในอ้อมอกอ้อมใจ๋ของทุกท่านตวยนะเจ้า สำหรับวันนี้นะเจ้า ข้าเจ้าช่องของคนเมืองเหนือ Family นะเจ้า ขอจบเต้าอี้ก่อนนะเจ้า สวัสดีเจ้า